สิ่งที่เรามีถึงแม้บางครั้งมันอาจจะไม่มากมายเหมือนคนอื่น แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่อยากจะมีเหมือนเรา เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตเราก็ใช้ไปตาม เส้นทางของตัวเอง ไม่ต้องไปวิ่งตามคนอื่น เราก็สามารถที่จะมีความสุขได้ สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พามาเดินเล่นในสวนยางอีกเช่นเดิมนะครับ เพราะว่า ไปไหนไม่ได้นะครับ เจ็บตามากมายนะครับ วันนี้เมื่อวานไปทำงานเหล็กให้เขานะครับ ก็เลย เจ็บตานิดหน่อย เดี๋ยวผมจะพามาเก็บต้นผักหนามนะครับ เอาไป แกงส้ม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าต้นผักหนามเนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ไปครับ ก็ในสวนยางก็จะมี พวกเสน่ห์จันทร์ต้นเล็กๆนี้นะครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมจะเอาไปปลูกลงกระถางนะครับ ก็ตามริมน้ำก็ จะขึ้นอยู่เยอะมากนะครับเสน่ห์จันทร์นะครับ เสน่ห์จันทร์ต้นเล็กๆนะครับ ในร่องยางนะครับ นี่ก็คือเสน่ห์จันทร์ ต้นฝั่งนี้ กับฝั่งนู้นคนละชนิดกันนะครับ ก็ นี่ก็อีกชนิดหนึ่งนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ โกเมนป่านะครับ ลักษณะต้นของเขาโตขึ้นใบก็กลมเหมือนกันนะครับ มีหลายชนิดมากเลยนะครับเสน่ห์จันทร์ ในสวนนี้ก็มีอยู่3อย่างนะครับ ตอนนี้ก็ถึงดงผักหนามแล้วนะครับ ผักหนามเนี่ยใบของเขาจะสวยมากเลยนะครับ ก็จะสวยเหมือนกับต้น มอนเตอร่าเลยนะครับ ใบของเขาเหมือนมอนเตอร่าเลยนะครับ แต่ว่า ลักษณะลำต้นของเขานะครับ ก็จะมีหนามนะครับ จะมีหนามแบบนี้นะครับ ผักหนามก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่สามารถนำมาทานได้นะครับ เวลาเราจะเอาไป แกงหรือว่าเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก เราก็เก็บยอดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปสักประมาณ20ยอดนะครับ ยอดที่เขาขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็ เด็ดไปเลยนะครับ ยอดนั้นเก็บแล้วนะครับ ถ้าเป็นยอดแบบนี้หนามของเขายังอ่อนๆอยู่นะครับท่านผู้ชม ใบสวยมากนะครับ ผักหนามเนี่ยนะ พื้นที่อื่นเรียกต้นอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ บ้านเพื่อนๆเรียกกันว่าต้นอะไรก็ฝากคอมเมนต์แนะนำด้วยนะครับ แต่บ้านผมเนี่ยจะเรียกต้นผักหนามนะครับ นี่ก็คือเอื้องไม้นานะครับ เอื้องไม้นายอดแบบนี้นะครับ เอามาทานได้นะครับเอามาต้มจิ้มน้ำพริกหรือว่าจะเอามาแกงก็ได้นะครับ ผมชอบเอาไปแกงนะครับแกงส้มแกงกะทิได้หมดนะครับเอื้องไม้นาเนี่ย ยอดสามารถทานได้ด้วยนะครับ เจออีกแล้วนะครับ กะว่าจะเก็บสัก20 ยอดนะครับผมทำเมนูแบบว่าน้อยๆนะครับเพราะว่าผมอยู่คนเดียวนะครับ ผักหนามต้นเล็กใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือต้นเล็กนะครับใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับถ้าเอาไปปลูกลงกระถางก็สวยนะครับ แต่ว่าถ้ามีลูกเล็กๆก็ ต้องระวังนะครับว่าหนามของเขาก็ สามารถตำมือได้ครับ แต่หนามเขาก็ไม่ได้มีพิษอะไรเลยนะครับผักหนามเนี่ย ถึงว่าก็จะมีหนามแต่ก็ไม่ได้มีพิษอะไรนะครับ ผักหนามเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับชอบขึ้นอยู่ใน น้ำแบบนี้นะครับ นี่นะ ถ้าขึ้นอยู่ในน้ำแบบนี้เขาจะเติบโตได้ดีนะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยจะมีใครเอามาปลูกกันนะครับเพราะว่า ส่วนมากแล้วก็จะเก็บเอาตามริมห้วยริมคลองหรือว่าที่ขึ้นอยู่ตามในสวนนะครับ นี่นะฮะขนาดเขาอยู่ในน้ำเขาก็ยังขึ้นได้ดีแล้วก็เติบโตได้ดีนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้น บอนพญาจงอางนะครับต้นเล็กๆนะครับ สูงประมาณสัก25 เซนนะครับ มีเยอะนะครับในสวนเนี่ย นี่นะครับขึ้นอยู่แบบนี้ครับ นี่คือบอนพญาจงอางครับ ผักน้ำเนี่ยสวยมากเลยนะครับ นี่ต้นเล็กๆก็สวยมากเลย ขึ้นอยู่บน ร่องยางเลยนะครับ นี่ก็พญาจงอางนะครับต้นเล็กๆนะครับ สวยมากเลย นี่คือต้นผักหนามนะครับ ขึ้นอยู่ด้วยกันกับบอนพญาจงอางนะครับ สวยนะครับ ต้นนี้เป็นใบด่างด้วยนะครับ ใบปกติเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ต้นนี้เป็นใบด่างนะครับ เป็นด่างเหลืองนะครับ ใบปกติก็จะเป็นใบสีเขียวอย่างนี้นะครับ ต้นนี้สิครับ ต้นนี้ก็ด่างเหลืองนะครับ คือเขาอยู่ใกล้กันนะครับเนี่ย บางต้นก็เป็นใบด่างเหลืองนะครับเนี่ยสวยมากเลยนะครับ ถ้าปลูกลงกระถางเนี่ยสวยมากนะครับ ผักหนามเนี่ย ถึงโตเขาก็ ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ ก้านเขาจะตั้งตรงแบบนี้นะครับ แล้วใบก็เหมือนมอนเตอร่าเลย ใบเล็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีหูสองหูนะครับ แล้วก็พอโตเต็มฟอร์มใบก็จะฉีกแบบนี้นะครับ สวยมากเลย ผมปลูกใส่กระถางไว้ดูต้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาสวยมากเลยนะครับ ลงกระถางแล้วก็เป็นไม้ประดับที่สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าต้นเล็กก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้นเล็กก็จะเป็นแบบสองหูแบบนี้นะครับ ต้นใหญ่ใบก็จะเริ่มฉีกขึ้นมาแล้วก็ มากขึ้น ยิ่งโตขึ้นใบของเขาก็จะฉีกเยอะขึ้นนะครับ แบบนี้นะ ดูความสวยของเขาสิครับเพื่อนๆ ผักหนามเนี่ยนะเป็นพืชที่ฟอร์มสวยแล้วก็ สามารถนำมาทานได้ด้วยนะครับ แต่ต้นที่เราทานได้ก็คือส่วนที่ทานได้ก็คือเป็นยอดของเขาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมพอแล้วนะครับ เก็บเอากำหนึ่งนะครับ จะเอาไปแกงส้มนะครับ นี่ก็คือใบที่โตเต็มที่นะครับ ส่วนนี้ก็ใบที่ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ในแต่ละวันก็ ขึ้นอยู่กับว่าวันไหนที่เราจะไปไหนทำอะไรได้นะครับ ช่วงโควิดแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าไปทำงานหรือว่า ไปซื้อของในตลาดนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านจะ โชคดีและก็ปลอดภัยจากโรคร้ายโควิดนะครับ หากไปไหนก็ ใส่แมสพกเจลล้างมือส่วนตัวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจใน ทุกๆคลิปนะครับ หากท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝาก กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เวลา ผมลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ขอให้มีความสุขโชคดีใน ทุกช่วงเวลาด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ